เอาละครับผมนะก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมอยู่กับผมนายมิสเตอร์หนึ่งเกมเมอร์นะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวเกมนะครับผม Minecraft PE เวอร์ชัน1.0.8 นะครับผมได้อัปเดตมาใหม่นะครับแล้วก็ได้เพิ่มแพ็ก skin นั่นเองนะครับผมก็ไปดูที่ร้านค้ากันเลยก็เพิ่ม skin เจ้ามากิกมานะครับผมหรือว่าอ่านว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับมาจิกมากิกหรือว่าอะไรก็ไม่รู้จักนะครับผมก็จะเป็น skin ประมาณนี้นะครับผมก็มีเยอะเลยนะครับผมแล้วก็แก้บั๊กต่างๆนะครับผมโอเคไปดูตรง skin กันเลย ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมมีหลายตัวเลยนะครับผมว้าว ผมว่า skin ก็ ค่อนข้างที่จะเท่อยู่นะครับผม หมดแล้วเหรอโอ้โหมีแค่นี้ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับผมก็ ไปดูข้างในตัวเกมบ้างนะครับผมว่ามันจะยังบั๊กอยู่หรือเปล่านะครับผมหรือว่า ยังมีของใหม่มาก็อาจจะไม่รู้นะครับผมโอเค สร้างโลกไปเลยครับ ครีเอทีฟเพย์ไปเลยโอเคนะครับผม ตอนนี้ก็ ผมเปิดเทอมแล้วนะครับผมก็ ลงคลิปอัตโนมัตินะครับผมปล่อยคลิปอัตโนมัติประมาณ8 โมงอะเนาะคลิปนี้ขอลง8 โมงแล้วกันนะครับผมแล้วก็8 โมงผมก็น่าจะอยู่โรงเรียนแล้วนะครับผมโอเค โอ้โห ก็ลื่นดีนะครับผมเนี่ยว้าว แก้บั๊กจริงๆด้วยนะครับผมนี่โคตรลื่นเลยนะครับผมของก็ มีเท่าเก่านะครับผม ไม่มีอะไรเพิ่มนะครับผมโอเคนะผมก็เอาเป็นว่าไม่มีอะไรเพิ่มนะครับผมโอเคก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแชร์ให้ผมด้วยครับโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
Swirl.